น้อย ที่จริงน้ำเนี่ย
นี่ไง
เย้ ข้าวโชว์ไข่เป็ด ไข่เป็ดโซโซลูก
ค่ะป้าอ้อ
สาวสาวไทยสะใภ้เซอร์กรุณาไปกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณล่วงหน้า คุณต้องลดน้ำหนักแล้วนะคุณอ่ะ หวานหวานหวาน ค่ะทุกคน โอ้ยทุกคน นี่เอาไปทำเป็นอันนี้ได้เลย
กาย
ชิมหน่อยค่ะโอ้ยมูลเบอรี่ค่ะมูลเบอรี่ มีเห็ดด้วย
บ๊ายบายก่อน <laughs> ดู สภาพเขาก่อน
Ja.
เอามาจุบจู เราจะแยกย้ายกันนะคะสวจะไป Wo gehst du hin? Du fährst nach Der fährt nach also สวจะไปเยอรมัน
Germany.
ส่วนอุ้มก็จะไปเก็บเชอรี่ค่ะทุกคน แล้วก็ เช้านี้เราก็จะทางใครทางมันค่ะ <laughs> Du gehst auf deinen Weg, ich gehe auch auf meinen Weg.
Ja.
Okay, dann wir sehen uns in 2 Tage.
Ja.
แต่แกไปนอนแค่คืนเดียวนะคะ อุ้มก็จะไปนอน ที่ไร่เชอรี่แค่หนึ่งคืนเท่านั้นค่ะ เอาบ๊ายบายก่อนนะ See you in today.
In 2 days, yes. When all okay.
When all okay. โอเคค่ะ
No?
ไปค่ะ
Bye bye.
สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ พบกับพวกเราอีกแล้วเนาะวันนี้นะคะตามที่อุ้มได้บอกกับทุกคนไว้แล้วว่าอุ้มจะ ไปเก็บเชอรี่กันค่ะทุกคนค่ะแล้วนะคะ วันนี้นะคะ อุ้มกับสวก็แยกทางกันค่ะทุกคนไม่ได้แยกเลิกกันนะคะ <laughs> ไม่ใช่อย่างนั้นค่ะ ก็คือแยกทางกันไปตัวใครตัวมัน คืออุ้มจะไปทางภาคใต้ของประเทศเซอร์เบียนะคะ ส่วนสวนะคะสวก็คือยานอสสามีของอุ้มเองนะคะ อุ้มเรียกแกว่าสวเนาะ ก็ยานอสนะคะ ก็จะเดินทางไปประเทศเยอรมันค่ะ ไปประมาณ 2 วันนะคะ ส่วนอุ้มก็จะไป เก็บเชอรี่ประมาณ 2 วันเช่นกันค่ะ ก็คือจะไปค้างแค่คืนเดียวนะคะ ด้วยสาเหตุที่ว่า ไม่มีคนดูลูกๆค่ะ เราฝากไว้ลุงกับป้านะคะ ได้เหมือนเดิมค่ะ แต่ว่าเราก็เกรงใจแกเนาะเรามันเหมือนจะแบบเห็นแก่ตัวไปนิดนึง คือต่างคนต่างไปคนละทาง เราก็แบบไป happy enjoy อะไรเงี้ยแต่ฝากลูกไว้กับเพื่อนบ้านมันก็เลยทำให้เรารู้สึกแบบตึงหงิดตึงหงิดค่ะทุกคนแต่ลุงกับป้านะเขาไม่มีปัญหาเลยค่ะ เราบอกว่าเออเราจะเอาลูกนะ ไปฝากไว้โรงแรมน้องโรงแรมหมาใช่ไหมคะทุกคนแกก็บอกว่าไม่ต้องโรงแรมหมาฝากไว้ในบ้านนี่แหละ แล้วบ้านแกก็เหมือนโรงแรมแกว่าอย่างเงี้ยเหมือนโรงแรมให้โคล่ากับลอตตี้ไปนอนเข้าออกได้ตลอดเวลาไม่มีปัญหาเลย ไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้น ก็คือไปอยากไปกี่วันก็ไปเลยนะคะ แต่เราก็คุยกับสวว่าเราไปกันแค่คืออุ้มไปแค่2วันนะคะ กับ1คืนเท่านั้น ส่วนสวก็อาจจะถ้าเสร็จธุระ ไม่เรียบร้อยยังไม่เรียบร้อยนะคะ แกก็อาจจะค้าง2วัน3วันอย่างเงี้ยนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าสวจะกลับมาจากเยอรมันช่วงไหนเนาะ โอเคค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เดี๋ยวอุ้มต้องแวะไปรับพี่คนไทยอีกคนหนึ่งนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราพร้อมออกเดินทางกันได้เลยจ้า เดี๋ยวดูรถข้างหลัง
ลืม ลืม
ลืมเอา
ลืม
มาแล้ว
มาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ผมแบบกระเซาะกระเซิงไว้แต่ละคน
ผม กระเซาะกระเซอแต่ละคน
จะบอกว่าทุกคนค่ะ ขับรถมาชั่วโมงครึ่ง ไม่ได้เปิดแอร์ <laughs> คิดว่าเปิดแอร์แล้วนะ แต่เปิดไม่ถูกทุกคนค่ะ แล้วขับมาแบบเหงื่อออกแบบร้อนมากเลยเนาะก็เลย
เออ
เอ้ามันไม่ใช่นะ มันต้องเปิดแอร์มันต้องเย็นสบายยิ่งขับมันยิ่งร้อนยิ่งขับมันยิ่งร้อนทีนี้พากันแบบนั่งจิ้ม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 ไปตายแล้ว กดผิดค่ะทุกคนไปเปิดเครื่องทำความร้อน <laughs> สุดยอดมากเฮ้ยพี่อ้อมสวย อะไรยังคะ
เรา ถ่ายแล้วค่ะ แล้วเราก็จะเข้าอุโมงค์กันอีกแล้วนะคะ บ้านนี้อุโมงค์เยอะมากเลยค่ะ
ใช่เพราะว่ามันเขาเยอะอุ้ยสวย
สวยมากค่ะ สวย
เมืองที่เราจะไปเนี่ยนะคะ อยู่ห่างจากเมืองที่อุ้มอยู่ราวๆ288 กิโลเมตรค่ะ ถ้าขับดีๆนะคะ เรื่อยๆก็จะใช้เวลาไม่ถึง 3 ชั่วโมงหรือเต็มที่นะคะ อุ้มขับช้าก็ราวๆไม่เกิน 3 ชั่วโมงครึ่งจ้ะทุกคนค่ะ แล้วนะคะ เมืองที่เราจะไปเนี่ยมันอยู่ทางใต้เนาะ ถ้าเราขับเลยเมืองนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคน เราก็จะไปถึงเมืองนะคะ โซเฟียหรือประเทศบัลแกเรียหรือบูลแกเรียนั่นเองค่ะ เมืองโซเฟียเนี่ยนะคะก็จะเป็นเมืองหลวงของประเทศบัลแกเรียนะคะ แล้วก็ขับไปเรื่อยๆ เราก็จะไปถึงเมืองสโคเปีย สโคเปียเนี่ยก็เป็นเมืองหลวงของประเทศ มาซิโดเนียค่ะทุกคนค่ะ ก็จะอยู่โซนตรงเนี้ยมีหลายประเทศทั้งนั้นเลยนะคะ ซึ่งเป็นหลายประเทศที่ FC หลายๆคนอุ้มบอกเลยว่าอาจจะยังไม่เคยได้ยินค่ะ แต่ว่าประเทศเหล่านี้มีอยู่จริงๆนะคะ อาจจะเป็นแบบประเทศเล็กประเทศน้อยนะคะ บางประเทศก็เพิ่งก่อตั้งขึ้นมาไม่นานนี้เองค่ะ เราก็เลยไม่ค่อยคุ้นหูกันเนาะ
นี้นะคะ เราไปจอดนี้ค่ะ เราไม่ต้องออกนะคะ เบลเกรดไปทางนี้ค่ะ ไปเมืองหลวงนะคะ ดูป้ายเลยค่ะ <laughs> นี่
แย่
เห็นไหมคะ
ตอนนี้เราถ่ายป้ายกันนะคะ
เราขายป้าย
เออ
จริง เหมือนแบบอ้อมเมืองอ่ะ อ้อมเมืองเบลเกรดอีกฝั่งหนึ่งอ่ะ คือเข้าอีกฝั่งหนึ่งของเมืองเบลเกรดอะไรอย่างเงี้ย กี่ชั่วโมงผ่านไป3 ชั่วโมงครึ่ง
เออ
3 ชั่วโมงเกือบ4 ชั่วโมงผ่านไป <laughs> น้ำลายกระเด็นค่ะทุกคนนะเกือบ4 ชั่วโมงแล้วค่ะ เพราะว่าเราหยุดนะคะ บ่อยมากๆเลยค่ะ แล้วก็ดูเปิด แมปด้วยเนาะเพราะอุ้มกับพี่อ้อมไม่มีใครเคยมาฝั่งนี้เลยค่ะทุกคนเราก็ไม่มั่นใจเนาะแล้วแบบสองสาวตัวเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยมาผจญภัยในโลกภายนอกอะไร
อืม ใช่ เล็กค่ะ
เล็กมาก
เล็กกว่าช้างนิดนึง
เราก็เลยแบบพากันคลำๆมาทุกคนค่ะ แล้วก็จอดแบบจอด5 รอบได้มั้งพี่อ้อมเนาะ
ใช่
จอด5-6 รอบได้นะคะ ก็ดูว่าเรามาถูกไหมนะคะ แล้วก็ มาออกมาจากนู่นประมาณเกือบ11 โมงตอนนี้นะคะกี่โมงแล้วคะคุณอ้อม
ค่ะ บ่าย 2:30ค่ะ
ตอนนี้ก็บ่าย 2:30ก็ ประมาณกี่ชั่วโมงวะ11 12 3 4ก็ประมาณรวมๆ4 ชั่วโมงค่ะทุกคนออกจากบ้านก็โอเคเนาะก็ยังอยู่ว่าในขั้นที่โอเคจริงๆนะคะก็เดี๋ยวเรารอเพื่อนของเรามารับนะคะ
โอเค อืม ข้างบนน่ะ นี่แหละทุกคนเลยที่ออกข้างบน
ตัวคนขับอนุญาตให้ถ่ายแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะถอยก่อนนะคะ
เป็นบ้านเขาก็ไปปาร์ตี้กัน
ไปปาร์ตี้กันใช่ไหมคะมาค่ะ
แม่น้ำ
ค่ะกลับแถวไหน เรื่องแถวบ้านพี่นะ
สวยทั้งคนขับ สวยทั้งผู้โดยสาร แล้วก็วิวข้างทาง เรามาอยู่ไหน เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราอยู่ไหน เราหลงค่ะทุกคน เราหลง
ใช่
ไม่อยากจะบอกเลย
เราจะไปแม่น้ำโอลาวา
เราหลงมาแล้ว อืมหวานสีดำ
พี่เกลือต้องมาแล้วค่ะ
หวาน
อร่อย
เหรอ
จริงเหรอคะ
หวาน
เจ้าของบ้านค่ะ เจ้าของบ้าน
เหนื่อย
ถึงไหม
พี่อ้อค่ะ
ถึงได้มานี่เพราะว่าแบบ
สวัสดีค่ะพี่อ้อเจ้าของช่อง
ต้องเป็นผู้รู้มาดู
ฝากช่องหน่อยค่ะ
สาวไทยสะใภ้เซิร์ฟค่ะ
เย้เดี๋ยวอุ้มเขียนขึ้นหน้าจอให้นะคะ วันนี้เรามีแขกรับเชิญนะคะ
ชิมสิ
ทุกคนค่ะ
หวานมากเลย
สามสาว สามสาว
เนาะพี่เนาะหวานแบบสดชื่น
หวานหวานหวาน
พี่ไม่เคย
อ่ะ
หวานหวาน
เห็นนะ ไม่เคยเห็น
อ่ะเชอรี่ป่าค่ะทุกคน
เนี่ย
อืมหวานค่ะหวานอร่อย
เออ
เรามาถึงที่หมายโดยปลอดภัยแล้วค่ะ นี่
นี่หวาน
ต้องพูดช้าๆ เพราะว่า FC complain <laughs> เขาพูดเร็ว อย่าฝากติดตามช่องพี่อ้อด้วยนะคะ
ช้าๆหน่อยอุ้ม
สาวไทยสะใภ้เซิ
ถึงบอกไงถ้าใครชอบ
เซิร์ฟค่
ร์ฟ
ใครชอบคนพูดเร็วให้ไปช่องอุ้มถ้าใครชอบสาวเหนือ
ะ
เฮ้ยมาช่องนี้
พูดช้า มาช่องนี้
เซฟเซฟ ไปอย่างเนิบเนิบ
พี่อ้อทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไรคะ
สวนผักค่ะสวนผักสวนดอกไม้
สวนผักใช่ไหมคะ ใช่ ถ้าใครชอบแบบอยู่แบบสายเขียวนะคะก็ทางนี้เลย
สายเขียว
ข้าว
ค่ะ
สสายโลกสวยค่ะ
กับค่ะ สาย <laughs> โลกสวยนะคะ ไปค่ะ ตรงนี้นะคะ วันนี้เราอยู่โลกสวยค่ะเอามาค่ะ
เข้าใจเลย จะเมาไหมใส่เขียว
หวานมากเลยเนาะ
หวาน
อร่อยมากเลย
เพิ่งเคยเห็นนะเนี่ยเชอรี่ป่าอร่อย
เอ้า ที่เยอรมันมีเยอะมากเลยพี่อ้อหนูก็ไปเก็บในป่าก็มีแต่เก็บอย่างนี้แหละ
เคยเห็นแต่ไม่กล้ากิน
อ๋อเหรอ
คุณต้องอยู่กับฉันถึงจะรู้ถึง
ถึงให้เธอมานี่ไงฉันจะให้พาเธอไปดูว่าอันไหนมันคือสะเดาอันไหนมันคือ
survey อันไหนกินได้ อ๋อ
กินได้
แต่ของแต่บ้านพี่นี่อุดมสมบูรณ์มากเลยนะ
ใช่เพร
ระวังสายไฟ
พูดถึง อุ้ยตกใจ
าะเขามีไอ้นี่ไงเขามีแม่น้ำไหลผ่านไงพี่อ้อม
อ๋อ เออ
แล้วเห็ดนะมันมีนะมีดงเห็ดในนู้นแต่เก็บไม่เป็น
จริงเหรอ
อ๋อ
ไม่รู้
นานเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
หน้าเห็ดหน้าเห็ดต้องมา
มีเห็ด
ต้องหาซื้อ
แล้ว
ด้วย
หนังสือมาหาซื้อหนังสือ
อืม
มันมีแอปพลิเคชันนะที่สแกนเห็ดแล้วมันจะบอกได้เลยว่าเห็ดคือเห็ดอะไร
มา
กินได้ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมพี่
ใช่ ใช่
ไม่มากไง
มาค่ะ มาค่ะ พี่อ้อถ่ายมาเดี๋ยวหนูช่วยถ่ายให้
อืม
อ่ะเก็บชิมหน่อยค่ะโอ้ยมูลเบอรี่ค่ะ มูลเบอรี่เนี่ยของแท้
หวานมากหวานมากหวานมาก
โอ้ย
อืมหวานค่ะหวานมาก
ลูกหม่อนป่าค่ะทุกคนดู
อร่อยอ่ะ
เต็มต้นเลย
เนาะ หวานมาก
ไม่มีใครมากินนะเนี่ยไม่มีใครเก็บไม่มีใค้ร
ก็ไม่มีใครรู
ของไม่รู้จักอ่ะอืม
โอ้ย ฟินไหม
ฟินมาก
อุ้ยดูตรงนั้น ทุกคน อุ้ยเต็มเลย
เดี๋ยวเราต้องไปปีน
เราต้องเนี่ยทุกคนค่ะ หมอน
หมากมอน
หมากมอนใช่ไหมคะ
หมากมอน
หมากมอน
อืม
นี่ เห็นไหมสุดๆไหมมากับหนูของป่านี่เพียบ
โสดมาก ใช่
เรามาเที่ยวกับ
ไม้
ใช่ โอเค
อ๋อ
อันนี้ค่ะอุ้ยดูมันอุ้ยดูมันร่วงอ่ะ แปลว่าอุ้ยดู
ไม่มีใครกินเลย
ไม่มีใครรู้จัก
ทุกคนค่ะร่วงเต็มพื้น
ถามพี่อ้อแล้วว่า
อ้ายรองเท้าฉันสีขาวขาว
ถามพี่อ้อแล้วว่าเอ้ยถามพี่ตุ๊กแล้วว่ามีห้องน้ำไหม
ซักไม่ออกนะ
อ้ายอ้าย
ซักไม่ออกนะ สีมัลเบอรี่เนี่ย
อ่าดีใส่สีดำปลอดภัย
ระวังนะคะ ระวังนะคะ
ถ้างั้นเราออกไปดีกว่านะคะ
อืม
ทุกคนค่ะ
ดีที่ไม่ไหวทัน
ของ ไหวทันไหวตัวทัน
มีหน่วยกล้าตาย
หนู มีหน่วยกระต่ายหนูสีขาวด้วยนะ
ดีที่ไม่ทันได้เข้า เนี่ยเขารวมกลุ่มมาทำกันนะบ้านนะไม่มีของใคร
มานี่อย่าไปนั่ง
ระวังระวังไอ้นี่นะระวัง
นอนนอนนอน
ระวังตะปู
เอาไปค่ะ ถ่ายคลิปก่อนนะคะ
Tuk. E, poznaješ njega? Poznaješ njega?
ที่นี่ที่ไหน
ผู้นำพาท่องเที่ยวนะคะเนี่ย
สวัสดีดาน
ไกด์ไกด์ไกด์ไก
Ćao.
กาย
ด์
Ćao. E to, znači čamcima, znači čamcima.
เห็นไหมน่ะมีเรือมา
สวยมา
Sad ne može.
เออเนาะ
เห็นไหมน่ะ
น่ะน่ะน่ะดู
A.
มีคนพายเรือด้วยนะคะ
เรือเขาล่องเรือด้วยอ่ะ
เขามาเก็บหอยกันแถวนี้ค่ะทุกคน หอย
E vidiš tamo, gde
เนี่ยหอยจะ
อือฮึอือฮึ
ostaje, znači ovde pravo,
มีตรงเนี้ยเวลาน้ำลด
บอก FC ด้วยว่ามี
ne pravo.
เวลา
ปลิงค่ะ
มีปลิงค่ะมี
มีปลิงมีปลิง
มีปลิงค่ะ
ปลิง
แต่ว่าเวลาน้ำลดอะเห็นไหมมันจะเป็นเนินทรายตรงเนี้ย
ไกด์บอกว่าปลิงเยอะด้วย
อ่าฮะ ก็คือสามารถ
Čekaj, vi sad pričate
ใช่มันสามารถ
เดิน
talijanski.
เดินลงไปแล้วก็
ลงไปได้
ดา
หอยมันจะอยู่
ไทย
Ništa
อย่างเงี้ย
ne razumem.
เราก็คือไปเก็บไปเก็บไปเก็บ
ก็คือเก็บเก็บเก็บไม่
Pa
เก็บได้เลย
ต้องลงน้ำ
dobro,
ไม่ต้องลงน้ำไม่ต้องเจอปลิง
znate.
ใช่ <laughs> เคยมาแล้วค่ะ
Znate.
เราก็หลบเลี่ยงนะคะ
ตรงนู้นมันมีหาดเราไปเลย
แต่ต้องรอให้ใช่แต่ต้องรอให้น้ำมันลดลงอ๋อ
สวยงามมากเลยค่ะทุกคนค่ะเรามาอยู่เมือง
ตรงนั้นน่าจะเป็นหาดใช่ไหมพี่
เอ๊ะเมืองอะไรนะ
ถ้ามันใช่มันจะลง
มีเกาะกลางอ่ะตุ๊ก
พี่ตุ๊กคะ
มันจะลงเนี่ยมันจะลง
พี่ตุ๊กย้ำชื่อเมืองของตัวเองหน่อยค่ะ
เวลิกะพลานาแต่ว่าเราอยู่ในหมู่บ้านชื่อสตาโรเซโร
อือฮึ
Ne, gornji kraj, ne.
อือฮึ
ฮะ
<laughs>
Gornji kraj.
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
นี่ นี
ออกเสีย่งให้ออก
A, ne, ne, ne.
คนพื้นที่
เสียง คนพื้นที่
คนพื้นที่ One more time one more
อปนว
เอา One more you speak
อปนวอีเมกราด
Goran.
อ่ะฮะกรัน
อ๋อ
ก่อน
แน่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 
no no กราด
กราดกราดอีเมกราด
กราด
Starosel, ne, gornji kraj.
กอลีไกล
นี่กราด
Gornji kraj.
โกเรนินครา
กอกอน
Gornji kraj.
กรอนี
โก
มันคือ
ไกล
Da.
อะไรอ่ะ
กรณี
Da.
ใช่เหรอ
ไกล
E, tako, pa znao tuk.
มาสตา โรเซโร
E, tako, ona zna, ona zna.
อันนี้ไม่รู้จัก
โอ้ยเมสตา
ฉันเริ่มงงแล้ว
เริ่มงงแล้ว
Staro selo,
ไม่รู้กูเมาอะไรเมาคน
staro selo. Bio izvor.
นี่ไงแล้วก็แบบ
Sad, mogo da se pije voda.
Das ist
Da.
was?
เราต้องแบบปีนเขานะคะทุกคนเราก็ใส่รองเท้ามาผิดสี เออปะล่ะเราก็ปีนนะคะ อยู่ทางนี้ค่ะพี่อ้อมพี่อ้อมกล้องอยู่นี่ค่ะ กล้องอยู่นี่
เราสองสาว
เราหนีค่ะวันนี้เราโสดเราโฉดนะเราหนีผัวมาเที่ยวนะคะส่วนคนนี้โสด
<laughs>
โสดนะคะพี่อ้อม
ว่างนะคะว่างนะคะ 100%
ส่วนคนนี้นะคะเจ้าภาพค่ะเจ้าภาพคนนี้ไม่โสดนะคะลูกเยอะ
ลูกเยอะ ลูกเยอะมาก
เยอะมากแมวหมากาไก่ก็เยอะส่วนคนนี้นะคะ
ว่างค่ะ ว่างคืนนี้ค่ะ
คืนนี้ว่าง
ว่างค่ะ
เดี๋ยวส่งคลิปนี้ไป
คืนนี้ ตายแล้ว
โดนกักไป
เราไม่รับประกันไม่รับประกันนะ
รอบหน้า
เราไม่รับประกันนะคะทุกคนค่ะก็
ก็ว่างไงโสดค่ะโสดคืนนี้ค่ะ
นานๆนานๆนะ ครั้งนี้ก็จะเป็นครั้งแรกนะคะทุกคนค่ะที่อุ้ม จบลอยนะคะสวมาแบบมาค้างบ้านเพื่อนได้นะคะแต่ว่า แกน่ะก็บอกว่าเป็นห่วงนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็แบบอะไรนะเขาเรียกว่า <laughs> เราก็แบบพยายาม
ก็มึนนิดนึงอ่ะ
<laughs> มึนแล้วก็กรอกแล้วพยายามกรอกหูแกไปว่าให้ฉันแบบมีโรคอะไรใหม่ๆบ้างนู่นนี่นั่นแกก็เลยเอาไปก็ไปแต่ว่าให้แบบดูแลตัวเองด้วยอะไรประมาณนี้นะคะก็ โอเค <laughs> มีน้ำบาดาลด้วยค่ะทุกคน
เนี่ยเขาเพิ่งเปลี่ยนหลังคากัน
อ๋อ
เป็นแบบว่า
โอ้เขาทำแบบนี้เพื่อปาร์ตี้กันเลยเดี๋ยวพี่
ใช่
เหมือนแบบมาพักผ่อนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
เนี่ย ทำเป็นที่
อืม
เหมือนแบบมันเปลี่ยนบรรยากาศอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
อืม
ค่ะ
เห็นไหมเนี่ย นี่มัน
อ๋อ
อุ้ยสวย
พี่อุ้มถ่ายรูปสักรูปสิ
ถ้าหาดอยู่ฝั่งนี้คือดูแล้วมันดูในรูปมันไม่แน่ใจไง
ยอดสะเดาค่ะทุกคน นะคะใช่แล้วค่ะ
พี่ตุ๊กมีคนมาตกปลาไหมที่นี่
มีเนี่ยเห็นไหมเขาทำทางลง
มี
อ๋
ไป
ใช่
อ
หาดสวยงาม
หาดสวยจริงแต่ว่ามันอยู่ฝั่งนู้นหมดอะมันไม่อยู่ฝั่งเราเลยอะ
โอ้ยมันคือสะเดาเดี๋ยวจะให้ดูข้างบ้าน
ใช่
อ๋อ
เดี๋ยวให้ดูที่บ้าน จ้าเก็บ
เก็บจะอุ้ยยอดงามมาก
เอาไปลว กกินกับน้ำพริก
อันนี้เหรออันนี้ก็ใช่ใช่ไหม
ใช่ค่ะเก็บยอดยาวๆเลยพี่อ้อมฉันไปไหนก็มีแต่คนให้ฉันเป็น
อ๋อ
exporter สำหรับผักป่าและของป่า
เออ
<laughs> มีแต่คนบอกว่าน้องอุ้มใช่ไหมไอ้นั่นใช่
นี่ ฉันรู้แล้วแล้วฉันก็จะมาที่นี่บ่อยๆเนี่ย
ใช่
อืม
นี่
<laughs> รู้ต้นมัน
นี่ไงก็เหมือนมีคนเอาแต่เขาหักทิ้งใช่ไหม
เขาหาทิ้งฝรั่งเขาไม่รู้หรอก
เขาหักทิ้ง เขากินไม่เป็นเหมือนเราหรอกเนี่ย
อืม และนี่คือองุ่นป่าไหม
ใช่
องุ่น
เอ้าเจอกันน้อย
น่าจะองุ่นบ้านนี่แหละมั้งเนี่ย
อ๋อเหรอ
น่าจะเขาเอามาปลูกไว้ปะ
เออ
เม็ด
เนี่ยดู
นี่ไง
เล็กๆยิ่งหักมันยิ่งขึ้น
ต้นมัน
นี่ไง
เนี่ย
เนี่ยค่ะสะเดาป่าเอ้ยสะเดานะคะก็เป็นเขาเรียกอะไรนะไอเช่นะคะเป็น ถ้าที่เยอรมันเนาะแต่บ้านนี้อุ้มไม่รู้ว่าต้นเขาเรียกว่าอะไรนะคะแต่
ไม่รู้เหมือนกัน รู้ด้วยหรือเปล่าว่ากินได้เนี่ย
สะเดาสะเดาอันนี้ของแท้นะคะ
เขาจะรู้กับเรานี่แหละ
เขาจะรู้เขารู้
เขารู้ไปกับเรานี่แหละ
นะคะ
พอดีมีปลาจะนึ่งปลาแล้วก็ทำเป็น น้ำพริกน้ำปลาหวานก็ได้เนาะ
ใช่
โอ้โหเลิศ
เลิศมากเลิศมาก
นี่ใช่ไหมเนี่ยนี่ได้กินได้
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
มันอ่อนมันอ่อนมันอ่อน
ก็นี่ไงคะนี่ไงตรงข้างล่างคุณตรงนั้นอ่ะ
มันอ่อนไปไหมอ่ะ
มันอ่อนมันก็จะขมมากหน่อยไง
อ๋อ
พี่อ้อม นั่น
อะไรอ่ะ
นั่นสะเดาค่ะ
เจอแล้ว
ใช่ค่ะ
นี่แหละที่ไม่แน่ใจ
เอาชิมดูหรือยังอ่ะ
ไม่ชิมอ่ะ
ไม่ชิมหนูการันตีแล้วค่ะ
จริงอ่ะ
ใช่ค่ะ
นี่นะ
มาทีหลังรู้จัก
เรามากับโปรดิวเซอร์นะ เรามากับโปรดิวเซอร์
โปรดิวเซอร์
อะไรนะสะเดาป่า
โปรดิวเซอร์
นะ20 ปีพี่ยังไม่รู้ของกินเลย
ตัวเองอยู่แบบโอเคแต่หนูว่าแบบ
แบบ
สรรหา
พี่อ้ออยู่ในเมืองไง
เออสรรหา
แต่ว่าพี่ตุ๊กมาบ่อยสิแถวนี้
ถิ่นเขา
โอ้ยบ่อยบ่อย
บ่อยมาก
บ่อย
บ่อยมาก
ตอนเย็นๆเขาก็มากัน
แต่ก่อนอะตอนยิ่งตอนยังไม่ซื้อบ้านนะโหมาทุกอาทิตย์
เนี่ย
สวยเนาะแม่น้ำสวย
ก็เจอของป่าอีกแล้วค่ะทุกคน โอ้ยทุกคนดู นี่เอาไปทำเป็นไอ้นี่ได้เลยนะคะ เอาเป็นเหมือนแยมอะแบบไปกวนแล้วไปทำขนมได้เลยนะคะ
ตำกะปินะ
อันนี้มันสุกแล้วพี่อ้อตำกะปิไม่แซ่บหรอกจ้าต้องแบบ
อร่อยอ่ะ
เนี่ย
เขียวใช่ไหม
ต้องเขียวๆหอมๆต้องอย่างนั้น
นี่ไงยังเขียวอยู่เนี่ย เก็บไหมไปตำไหม
ต้องอย่างนั้นต้องอย่างนั้นเลย
ใครจะกิน
อุ้ย
ขี้แตกอีก
เฮ้ยออกอากาศอยู่นะคุณ
เอาขอโทษ
เซนเซอร์เซนเซอร์
นี่ไง
ไม่ต้องกลัวช่องพี่อุ้มได้หลุดบ่อยแล้ว
อย่านะอย่านะ
เอาเราไม่ได้เอาถุงมาต่อ
อย่านะช่องโตแล้ว <laughs> มาพลาดคำเดียว
ถุงอยู่ในรถ
ยูทูบเบอร์ช่องสาวไทยสไปเซิร์ฟ ฝากช่องด้วยนะคะ ฝากช่องด้วยค่ะ FC ค่ะ ไปช่วยนางกดติดตามนางหน่อยทางช่อง YouTube มากี่ปีแล้วคะ
ฮะ
ทำช่อง YouTube มากี่ปี
ครบรอบปีแล้วอ่ะ
6 ปี
อ่ะฮะตั้งแต่ไปบ้านอุ้มมาไปบ้านอุ้มมาพี่ก็กลับมาทำ
1 ปีใช่ไหมคะ1 ปีแล้วค่ะ
ยังไม่ถึงพันเลยค่ะ ช่วยหน่อย
ช่วยหน่อยผู้ติดตามขาดอีกกี่คนคะ
ฮะ150ค่ะ
สู้ๆค่ะ
150ค่ะสู้ๆค่ะ150คนค่ะ
ฝากกดติดตามให้พี่อ้อด้วยนะคะ
พี่ได้3คนพี่ก็ดีใจดีใจนะวันนึงเนี่ย3คนนี่พี่ดีใจนะ
ใช่ฝากกดติดตามให้นางด้วยนะคะ พี่อ้อแบบนางตั้งใจตัดคลิปมากเลยค่ะ ทุกคนเหมือนอุ้มตอนอุ้มทำใหม่ๆนะอุ้มก็ตั้งใจตัดคลิปมาก แต่พอช่วงหลังๆมานี่
พี่ตัดทั้งคืนจนสามีโมโห
ใช่เหมือนกันบางทีนะคะ จนแบบ พอแบบมาช่วงหลังอุ้มก็แบบโอ๊ย ตัดคลิปดีหรือตัดคลิปไม่ดี FC เราก็ดูนะคะ ถ้าเรามีเวลาเยอะหน่อยเราก็ทำคลิปดีๆ ถ้าเราแบบ ไม่ได้ค่อยมีเวลาหรือถ้าเรารีบนะคะ หรือว่าแบบ รีบลงคลิปก็เอาตามที่เราสะดวกค่ะทุกคนค่ะ สะเดาตามหาสะเดาก่อนนะคะ
นี่ไหม
เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวก่อน
โอเคโอเคโอเค sorry
คนข้างหลังนี่ยังไม่ได้ถ่ายเลย
ไป
วิวข้างทางของเราค่ะ
ไปยัง
ข้าวสาลีนะคะ
วิวค่ะ
แบบเป็น Amazing ของอ้อมใจมาก
แขกรับเชิญของเรา
ลูกพรุนใช่ไหม
โอ้ยพุนป่าทุกคนสุกแล้วค่ะ
สวยมาก
เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยพี่อ้อมโชว์มาแล้ว โชว์ค่ะโชว์
เ
โชว์สวยงามมาก
สวยงามมาก
สวยงาม คนเก็บก็งาม ใช่ค่ะ
Yes.
ต้องล้างแล้วเรา
หวานจริงๆอ่ะ
หวานโอเวอร์มากเลยเนาะพี่อ้อหวานแบบ
หวานหวานหวาน
เฮ้ยทุกคนค่ะดู โอ้ยดกมาก
ทุกคน
เออ
ทุกคนต้องอิจฉาเรา
ฉ่ำมากเลยเนาะ
ทุกคนต้องอิจฉาเรานะคะ
ชิมก่อนชิมก่อน ขออภัยในความหน้ามันนะคะ ทุกคนค่ะ อุ้มจะชิมให้ดูนะคะ เป็นของฟรี
ของฟรี
ของฟรีที่มีอยู่จริงนะคะ
ของฟรี
อยู่ในทุ่งอย่างนี้เลยค่ะทุกคนเดี๋ยวนะ ไม่ต้องล้างนะคะ มันจะมีเม็ดเล็ก ๆ ด้วยค่ะ ทุกคนเหมือนเม็ดพุทรานะคะอู้หูพรุ่งนี้ไปเก็บเชอรี่ครับอ่ะอุ้ยแต่มันฉ่ำมากเลยอ่ะพี่อ้อมอ่ะ
ใช่แบบว่า
มันฉ่ำมากอ่ะ คือมันแบบดีอ่ะ ดีอ่ะทุกคนค่ะ ดีมาก
ดีมากค่ะดีมาก
ดีกว่าฝั่งบ้านเราฝั่งนู้นอีกนะ
ใช่
พี่อ้อม
ใช่ถูก
ฝั่งนี้ดินมันฉ่ำชุ่มชื้น
อืม
ไปเราของฟรีมีอยู่ข้างทางค่ะ
ของทางทางนะคะ
เราไม่ต้องลงไม่ต้องล้างแล้ว ไม่ต้องล้างแล้ว เก็บเลยค่ะ เก็บ YouTube
มากค่ะคลิปนี้
ยูทูบเบอร์นะคะ สู้ชีวิตมากเลยค่ะ ฝั่งนู้น ฝั่งนู้นสู้ชีวิตมาก
พี่อ้อดักรถไว้ก่อนนะพอรถมาเนี่ยไม่ให้เขาออกก่อน
ของฟรีมีอยู่จริง ของฟรีมีอยู่ข้างทาง
ชาวบ้านมันก็มี
เนี่ยค่ะ ยอดสะเดานะคะ คือเขาอะไม่เคยเขาเคยเห็นแต่เขาไม่กล้าเก็บอุ้มก็เลย ยืนยันนะคะ ว่านี่คือยอดสะเดาค่ะ สามารถกินได้นะคะ ทุกคนค่ะ รสชาติก็จะขมๆเหมือนสะเดาบ้านเราค่ะเนี่ยค่ะทุกคนนี่ค่ะ มีความสุข ส่วนสองสาวอยู่นู่นนะคะ
ไม่สองสาวไม่สนใจอะไรแล้วค่ะ
สองสาวไม่สนใจเจอของป่าแบบกินชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำมาก
มากค่ะมาที่นี้ชุ่มฉ่ำมาก
ก็สวยนะคะ ทุกคนค่ะ เปลี่ยนบรรยากาศค่ะ
สภาพดูไม่ได้เลย
ได้เนี่ย
มันมีหอยด้วยค่ะนั่นนะคะทุกคนหอย โอ๊ยตายแล้ว
สดกว่าฉันก็คงหอยที่นี่แล้วแหละ
สด สดมาก โอ้โหน้ำใสไหลเห็นตัวปลานะคะทุกคนหอย อันน้อยๆหอย
เดี๋ยวรอมันโตใช่ไหมเนี่ย
เราต้องรอโตก่อนใช่ไหม
เนี่ยเออเดี๋ยวก็โตเนี่ยอุ้ยเดี๋ยวฉันจะมาส่องหอย
ทุกคนฮะมันต้องมีตัวแม่มันนั่นแหละมันก็ต้องใช่ไหมล่ะ
ไหนวะพี่
ไหนอะบอกทักบนหอยหอยเนี่ย
นี่ไงนี่ไง
เออ
หอย
เห็นละ
พี่อ้อมไม่เห็นนั่นน่ะเปลือกมันน่ะหอยกาบพี่เห็นไหมนั่นน่ะหอยกาบไอ้นี่ก็ใช่อันเล็กๆแต่อันนี้มันอาจจะตายแล้วแต่หมายถึงว่า
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเออ เออเออ
ถ้าบางทีเราเอามือคลำลงไปอ่ะอย่างเงี้ย
อืม
มันอาจจะอยู่ใต้ดินไง
อืม
เนี่ย
ตรงนู้นลงได้ลงตามพี่ตุ๊ก
อะไร
กบ
โอ้
เราเจอหอยแล้วค่ะเยอะมากค่ะทุกคนเดี๋ยว เราก็ถอดใส่รองเท้าสีขาวมาเนาะรองเท้าก็อยู่อีก
เราไม่ได้เอาไอ้นี่มาไม่ได้เอารองเท้าแตะ
อืม
เห็นแล้วแหล่ง
นี่ค่ะทุกคน
แหล่งหอยแหล่งหอย
อันนี้หอยโอ้
ดิน
หอยเน่าหอยเน่า
หอยเน่า
เดี๋ยว
ดูเยอะนะ
หิน
ดูดีๆ
เดี๋ยว
อืม
หิน
อ้อมว่าไหนวะหอย
หิน
นานเห็นไหม
มันคือหิน
นานเห็นไหม
มันหลอกให้เราลง
มันต้องมีสินะ
เอาดีๆเอาดีๆ
มีเพราะว่าทางนู้นน่ะมี
ระวังจระเข้หน่อยนะคะ
นั่นอย่าไปเข้านะ
อ่ะ
เข้าป่าอย่าพูดถึงเสือ
เออ
มีแต่อันที่ตายๆอย่างเงี้ยนะ
ลงน้ำอย่าพูดถึงจระเข้
คุณไม่เคยได้ยินสุภาษิตไทยหรือ
หาหินแบบสากๆไปขัดขี้ไคลหน่อย
นี่ไง เย้
นั่นไง
ของแท้ไหม
ของแท้ พี่อ้อ
เป็นอยู่ใช่ไหม
ได้ของแท้แล้วค่ะ
เป็นอยู่ใช่ไหม
เป็นค่ะ
โอ้ตายของแท้อะ
ของแท้ ได้แล้วหนึ่งตัว
มันต้องหมักอยู่ขี้โคลนขี้ดินนั่นแหละนะเอาโยนขึ้นมา
ใช่ค่ะ น้ำไม่ไหลตกไฟไหม้นะ อันนี้ค่ะ
นี่อะไรเนี่ย
หอยน้อย
ที่จริงน้ำนี่อาบได้นะเนาะเย็น
หอยน้อย
ใช่
มันไอ้นี่มันกินได้ไหมหอยเนี่ย
ดีจัง อุ้ยจากเหงื่อ
จริงๆหอยพวกอะไรมันก็กินได้หมดนั่นแหละ
แตกเหงื่อมุดไปเลยอ่ะน้ำเย็นจัง
ไม่เย็นเลยเนี่ยพี่อ้อ
ฮะ
หนูไม่เห็นว่ามันเย็นเลยนะพี่ไม่มีเลยเจอหนึ่งตัว
พี่เย็นอ่ะ
มีแค่หนึ่งตัวตรงนี้
มีแค่หนึ่งตัวที่แบบว่าซวย สวยมาก อุ้ยแต่ไอ้ก้างน้อยอะเยอะมากเลยสมควรที่จะเอาไปเป็นทำเป็นกุ้งจ่อมมาก
มันคือกั้งจริงๆเหรอ
ม้าหอย
ใช่อยู่ที่ตื้นๆที่มีขี้โคลนเยอะๆอะพี่
อยู่ตื้นๆถึงบอกไงว่าลงไม่นี่
เสียวไว้
ลงไม่ลึก
แล้วคนนั้นบอกว่ามีปลิงที่มีขึ้น
อ๋อ มีปลิง
เห็นเหรอ
ไม่เห็น
นึกได้
ขึ้นละ
ขึ้น
นั่น พากันกลัวปลิงไอคนที่ก็กลัวปลิง
ว่าปลิง นึกได้คนนั้นมีผู้ชายบอกว่ามันมีปลิงนะ
ผู้ชายบอกว่ามีปลิงเธอระวังนะเด
เธอนั่นแหละปลิง
เริ่ ม
เธอนั่นแหละปลิงเลย
มัน เขาเป็นญาติกันก่อนเขาก็ทำรั้ว
เอลิ คุณต้องลดน้ำหนักแล้วนะคุณน่ะ หืม
เดี๋ยวให้เอลลี่มานะ
ไอตัวนี้
กลับไป
ไอปี้ไป
เขามีหมา
อ่ะ เขามีหมาด้วยใช่ไหมปิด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  no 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 โดฟี่มึงอย่ามานะโดฟี่ ปิดค่ะ ปิดต้องล็อกอะไรไหมเนี่ย หรือไม่ต้องล็อก บุก
ใช่ทั้งหมดเนี่ย
เรามาซื้อไข่เป็ดกัน
อ่าฮะโอเค
ไข่เป็ดธรรมชาติ ไม่ใช่ธรรมชาติสิ
เป็ดเลี้ยง
เป็ดเลี้ยง เป็ดเลี้ยง อันนี้ เท่าไหร่นะ กดที่พี่อ้อ
ฮะ
ร้อย
ถ่ายก็ได้ค่ะเอาไป
Drugi put je da no a tuk nosi kutije ima puno moj kući.
Sve ti prat.
Ima kutija no.
เอ๊ะ
Mogli su da se
มาฟี่มันลอดมาดูดิ
นานอ๋อฝั่งนู้น
เออ มันลอดหา
มันคุดขุด <laughs> มันคุด
เออ มันขุดมานี่เลย
นายบอกว่าเขามีหมา
มีสงสัยเขาเก็บเข้าไปข้างใน
เขาเลี้ยงอยู่ตรงไหนอย่าเป็ด
เขาเลี้ยงในบ้าน บ้านนี้ไม่มีเป็ด บ้านนี้มีไก่ เลี้ยงวิ่งอยู่ตรงนี้ไง
พี่อ้อหันมาหน่อยค่ะโชว์ไข่เป็ด
อืม
ไข่เป็ดสดๆลูกโตๆไข่เป็ดค่ะ
ลูกโต ไข่เป็ดเลี้ยงนะเนี่ยเขาเรียกว่าอาโดมาชิ
เออแบบไบโออย่างนี้เหรอ
ใช่ไบโอ
แบบมันธรรมชาติแบบ
ธรรมชาติเลี้ยงธรรมชาติไม่ได้เลี้ยงแบบหัวอาหาร
เลี้ยงแบบ อือหืออือหือเลี้ยงแบบผสมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
สวยงาม
ภาษาเซิร์ฟเขาเรียกว่าโดมาชิ
สวยงามนะคะ ฝากกดติดตามช่องของ
สาวอ้อป้าอ้อค่ะ ป้าอ้อ สาวไทยสไปเซอร์
กรุณาไปกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณล่วงหน้าค่ะ
โอ้ลูกมันลูกโตมันลูกสวยดีอ่ะ
ไปค่ะ คลิปนี้ยาวแล้วเดี๋ยวเราจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ดีกว่านะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้าค่ะ เอ้ย
เอาเอาเอานี่จะออกไม่ได้นะ